นายพรานพล หนุ่มโสดวัยกลางคน ผู้หลงรักในการเดินป่า พรานพลมีบ้านหลังเล็กๆอยู่ในหมู่บ้าน เป็นชายหนุ่ม ตัวคนเดียวชอบเดินป่า เขามักจะเข้าป่าไปเป็นเวลาหลายๆวัน เพราะเขารักในการเดินป่า วันนี้ก็เช่นทุกๆวัน พรานพลออกจากบ้านแต่เช้า เดินเลาะไปตามป่าเขาลำเนาไพร เขากำลังชื่นชมกับสีเขียว แม่น้ำลำธาร พรานพลรักการเดินป่าเป็นชีวิตจิตใจ วันนี้เขาเดินเข้าไปในป่าลึก เขาเจอแม่น้ำลำธารที่สวยงาม และเขาก็ดื่มด่ำกับธรรมชาติ แสงแดด สีเขียว เสียงน้ำตก ไหลอากาศที่เย็นสบาย ทำให้เขาเดินเข้าไปในป่าลึกกว่าทุกวัน ขณะที่พรานพลนั่งอยู่ริมแม่น้ำพักผ่อนอย่างสบายใจ ก็มองเห็นสาวงามนางหนึ่งลงมาที่ลำธาร พรานพลเมื่อพบกับสาวงามกลางป่าเช่นนี้ก็ไม่ได้รอช้า เดินเข้าไปทักทายสอบถามว่านางมาแต่ที่ใด เป็นผู้หญิงคนเดียวเข้ามาอยู่ในป่านี้ได้อย่างไร สาวเดือนได้บอกพรานพลว่าเขาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านไม่ไกลจากป่านี้มากนัก เขาชอบมาเล่นน้ำที่ลำธารแห่งนี้ ทั้งสองได้ใช้เวลาพูดคุยกัน และเหมือนว่าทั้งสองคนจะมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน สาวเดือนได้ชวนพรานพลกลับไปเยี่ยมหมู่บ้านของตนด้วยกัน ด้วยความชอบหลงไหลในความงามของสาวเดือน พรานพลก็ได้เดินตามไปอย่างง่ายดาย ทั้งสองคนใช้เวลาพูดคุยกันอย่างถูกอกถูกใจ เมื่อเข้าไปถึงหมู่บ้าน สาวเดือนได้พาพรานพลไปพบกับแม่แก่หัวหน้าหมู่บ้าน ถ้าจะอยู่ที่นี่ก็ไม่มีอะไรมาก แต่หมู่บ้านนี้ทุกคนจะต้องรักษาคำมั่นสัญญาไม่พูดปด แค่นี้ทำได้ไหม ครับ ผมทำได้ครับ พรานพลรับปากกับแม่แก่ หลังจากนั้นสองคนก็ได้อยู่ร่วมชายคากันตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา วันเวลาผ่านไปทั้งสองคนครองเรือนกันอย่างมีความสุข จนกระทั่งสาวเดือนตั้งท้องและคลอดลูกสาวออกมา ตัวน้อยน่ารัก และวันหนึ่งสาวเดือนก็ได้ออกไปทำงาน ทิ้งหนูแดงให้อยู่กับพ่อตามลำพัง ด้วยเหตุผลใดก็ไม่รู้ หนูแดงร้องไห้ทั้งวัน พ่อพยายามปลอบประโลมเช่นไรก็ไม่หยุดร้อง จนในที่สุดพรานพลได้บอกกับหนูแดงว่าเงียบได้แล้วลูกแม่มาโน่นแล้ว และหลังจากนั้นหนูแดงก็ได้เงียบและหลับไป พรานพลทำหน้าที่ไกวเปดูแลหนูแดงทั้งวัน จนพลบค่ำสาวเดือนได้กลับมาถึงเรือน ก็รู้สึกรับรู้ได้ว่าพรานพลได้พูดปด จึงได้มีการซักไซ้สอบถาม พี่ได้พูดโกหกอะไรไหมจ๊ะวันนี้ ฉันเชื่อว่าพี่ได้ทำผิดกฎหมู่บ้านเสียแล้วนะ พี่ไม่ต้องโกหกฉันอีกแล้วนะ บอกความมาจริงมาเถิด พี่ทำเช่นนี้ได้อย่างไร พี่จำไม่ได้หรือว่าพี่ให้คำมั่นสัญญากับแม่แก่หัวหน้าหมู่บ้านว่าพี่จะไม่พูดปดแต่อย่างใด แต่วันนี้พี่ได้ทำผิดพลาดผิดกฎหมู่บ้านไปแล้วนะ แบบนี้ฉันไม่สามารถที่จะให้พี่อยู่ในหมู่บ้านนี้ต่อไปได้แล้ว พี่รู้ตัวหรือไม่ การไม่พูดปดสำคัญมากนะ ในหมู่บ้านนี้ เราอยู่กันมาอยู่เย็นเป็นสุขมาตลอด ทำไมวันนี้พี่ถึงได้พูดปด โดยการหลอกลูกว่าแม่กลับมาแล้วให้เงียบซะ เล็กๆน้อยๆก็ไม่ได้เลยเหรอสาวเดือน พี่ไม่ได้ตั้งใจ แต่วันนี้ลูกร้องร้องทั้งวันเลย พี่หมดปัญญาที่จะทำให้ลูกเงียบได้ พี่จำเป็นต้องหลอกลูกว่าแม่กลับมาแล้ว เป็นการพูดปดเพียงเล็กน้อยแค่นี้ พี่ผิดมหันต์เลยเหรอสาวเดือน ให้อภัยพี่เถอะ ขอโทษด้วย พี่ไม่ได้ตั้งใจที่จะพูดปดจริงๆ สาวเดือน อย่าใจร้ายกับพี่เลยนะ ให้อภัยพี่ด้วยเถิด พี่ขอโทษจริงๆ พี่ไม่ได้ตั้งใจสาวเดือน เข้าใจพี่นะ ไม่ว่าพรานพลจะอธิบายและร้องขอให้สาวเดือนอภัยให้เช่นไร แต่สาวเดือนก็ไม่สามารถที่จะอภัยให้กับพรานพลได้ เพราะนี่คือกฎเหล็กของหมู่บ้านจริงๆ ว่าทุกคนที่จะอยู่ในหมู่บ้านนี้จะต้องรักษาสัตว์ให้มั่นคง พรานพลเกิดอาการเสียใจอย่างหนัก ไม่แพ้เช่นเดียวกับสาวเดือน ด้วยความห่วงสามีจึงได้เข้าไปในบ้านห่อขิงเป็นสิ่งของฝากมอบให้กับพรานพลให้ถือกลับบ้านไปด้วย นี่คือของฝากชิ้นเดียวที่มี พี่อย่าลืมนะ ขอให้พี่นำติดตัวไป เอากลับไปถึงหมู่บ้านพี่ ฝากคนที่หมู่บ้าน ฝากญาติพี่น้องหรือใครก็ได้ แต่พี่อย่าลืมนะ ถือกลับไปให้ถึงหมู่บ้านนะพี่นะ ยังไงเสียก็ขอให้พี่โชคดี เราคงมีบุญร่วมกันมาได้เพียงเท่านี้ เดือนขอให้พี่เดินทางโดยปลอดภัยนะพี่นะ ขอให้พี่นำห่อผ้านี้กลับไปด้วย และอย่าลืมนะ ถ้าเดินออกจากหมู่บ้านนี้ไปแล้ว อย่าหันหลังกลับมานะพี่นะ เราคงหมดบุญร่วมกันเพียงแต่แค่นี้แหละ ขอให้พี่โชคดี นี่แหละคือผลกรรมของการพูดปด ฉันรักพี่นะ แต่เราคงอยู่ร่วมกันไม่ได้อีกแล้ว หมู่บ้านนี้เราอยู่เย็นเป็นสุขกันได้ เพราะว่าทุกคนรักษาสัตว์ไม่มีการพูดปดต่อกัน ฉันเสียใจนะพี่ แต่ว่าเรามีบุญร่วมกันเพียงเท่านี้ ขอให้พี่โชคดี และอย่าหันหลังกลับมานะพี่ เดินทางปลอดภัยกลับสู่หมู่บ้านของตนเอง ไม่ว่าพานพลจะร้องขอ ขอโทษขอโพยเช่นไรก็ไม่เป็นผล ในที่สุดพานพลก็ต้องทำใจ ยอมรับห่อผ้านั้นจากสาวเดือน และเดินออกจากหมู่บ้านมา พร้อมเสียงตะโกนบอก มาตามหลังว่า พี่จ๊ะ พี่ออกไปแล้ว พี่อย่าหันหลังกลับมาเป็นเด็ดขาดเลยนะจ๊ะ จำไว้ห่อผ้านั้น เอานำกลับไปให้ถึงบ้านนะพี่นะ พานพลเดินจากออกมาพร้อมความสงสัยแต่ความเสียใจในจิตใจมันก็มากพอ เลยไม่ได้ถามกลับไปว่าห่อผ้านี้สำคัญเช่นไร แต่ก็เพียงแต่รับไว้แล้วเดินจากมา เมื่อเดินมาได้กลางทางแล้ว พานพลก็รู้สึกว่าห่อผ้านี้หนักขึ้นเรื่อยๆ หนักขึ้นหนักขึ้นจนในที่สุดก็ทนไม่ไหว โอ้ย หนักจังเลย ไอ้ห่อผ้านี้มันมีอะไรไหนดูสิ มันก็แค่ขิงให้มาทำไมเยอะแยะ ด้วยความเหนื่อยพานพลจึงได้โยนขิงบางส่วนทิ้งไป เมื่อถึงหมู่บ้าน พานพลก็แทบตกใจ จำแทบไม่ได้ ทำไมหลายอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปขนาดนี้ล่ะเนี่ย โอ้โห แต่เหอะ กลับบ้านดีกว่า บ้านเรา บ้านน้อยหลังนี้ เราต้องอยู่บ้านนี้เพียงคนเดียวแล้วเหรอนี่ เศร้าจังเลย เมื่อผ่านพลหายเหนื่อยแล้ว ก็ได้แกะห่อผ้าออกดู และขิงที่เอามาด้วยก็กลายเป็นทอง พานพลตกใจ วิ่งกลับเข้าไปในป่า เพราะนึกเสียดายขิงที่โยนทิ้งกลางทาง โอ๊ยตายแล้ว นี่มันคือทองเหรอนี่ แล้วเราทำไมหาขิงที่เหลือไม่เจอเลย โถเอ้ย ทำไมเราทิ้งขิงไปตั้งมากมาย นี่ทำไมเราโง่อย่างนี้ โถเอ้ย เสียดายทองที่ทิ้งไป เอ๊ะ แล้วมันเป็นไปได้ยังไง ขิงมันกลายเป็นทองได้ยังไงเนี่ย เราไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ย และเราก็ไม่สามารถที่จะกลับไปหมู่บ้านนั้นได้อีก เอ๊ะ แปลกจริงๆเลย